สวัสดีครับน้องๆทุกคน
พี่ตีสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับพี่
พี่
จะใกล้ถึงยัง
ก็จะเสียงมาแล้วครับลุงมาแล้วครับมาแล้วครับ
เอามามาครบละ โอเคเออคืออยากจะบอกตรงนี้ก่อนนะขอโทษทุกคนทุกคนในนี้เลยสำหรับ เจ เค อันเนี้ยเป็นความผิดของของกูคนเดียวเว้ยกูกูกล้าพูดได้เลยขอโทษจริงๆ
ปรับปรุงแก้ไขทำต่อไป
ก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
สำหรับวัววัวก็ให้อภัยคนเราผิดพลาดกันได้
ก็หลังจากนี้ทุกคนทุกคนนะก็คือไม่มีกูมีแจ็คมีเซิร์กมีสมที่จะต้องโดนรีตัวแต่ถ้าใครอยากทำแบบกูก็ได้แต่ถ้าใครไม่อยากก็ไปแจ้งยื่นเรื่องให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองเข้าใจไหม
เข้าใจครับลุง
ใครที่จะรีตัวมามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยโอ้ยเฮีย
รีได้ทำไมอยากให้รีก็รี
โปรดจงรู้ที่ฉันทำไป
รอบที่สามจะเป็นไรวะรอบสองผ่านไป
หลังจากนี้ลำบากมากเลยนะบอกไว้ก่อน
ต้องเดินต่อครับลุง
เดินด้วยกันครับลุง
จริงครับ
สบายมากครับลุง
ล้มก็ล้มด้วยกันครับ
หาใหม่ได้ครับของ
ใครแรปวะใครอย่าแรปดิ
เอ๊ะจุกยืนฝั่งนู้นก็ได้เลยมันไม่มีเหี้ย
แล้วก็ log ของเราทุกคนจะเป็นระบบแบบออนไลน์ ก็คือเขาจะรู้หมดว่าเรามีอะไร ทุกอย่าง แล้วก็ใครที่เติมกาชา หรือว่าใครที่เติมรอบหน้า ก็ต้องแจ้งกับทางแฟมหลักก็คือคือต้องโชว์อะโชว์ทุกอย่างอะว่าได้กี่ลูกหรือว่ายังไง
ถึงในอนาคตที่จะเติมใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วของกูอะของไม่ต้องให้นะ ของกาชาทุกอย่างเลยเพื่อความโปร่งใส
อ่ะแล้วลุงจะขึ้นอาวุธเองยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ ก็
แล้วพวกผมฟาร์มมาส่งเหมือนเดิมได้ไหมลุง
มันก็สุดก็น่าจะได้อะเราฟาร์มด้วยกันอะแต่ว่าของกาชาขอไม่รับเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกรณีว่าฝากเติม
งั้นก็ของของลุงก็ไปฟาร์มแม่งด้วยกันหมดอ่ะสี่สิบคนอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
จบ
เราต้องแบบนั้น
แค่นั้นแหละ
แล้วก็
ไม่มีอะไรยาก
ส่วนตรงนู้น จะขอบอกไว้ก่อน เราอาจจะต้องแยกทางกัน เพราะว่าสมมติถ้าตรงนู้นมีของ ไม่ใช่ ไม่ใช่แยกทางแบบนั้น น่าจะอีกนานหน่อย เพราะว่าต้องต้องบอกงี้ว่า ต้องบอกงี้ก่อนนะ เพราะว่าพวกเราตรงเนี้ยต้องฟาร์มกันใหม่หมด เราซึ่งไม่อยากไปรวมของกับตรงนั้น เข้าใจไหม เดี๋ยวเขาจะสงสัยได้
แต่ว่าฟาร์มด้วยกันนะครับ แต่ช่วยกันได้แบบช่วยกันเฉยๆครับช่วยฟาร์ม แต่ไม่ได้ให้ของแบบที่ตัวเองแบบหามาแบบช่วยฟาร์มมาช่วย
มีใครเสนออะไร
ฟาร์ม
มากกว่านี้ไหมลองแนะนำมาได้นะ เราควรจะเป็นแบบไหน เราต้องทำให้โปร่งใสที่สุดเท่าจะไอ้นี่ได้ จริง ๆ ที่คิดไว้ในใจก็คือ ในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยที่โดนรีตัวจะเริ่มด้วยกันใหม่หมดเลย จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลย จะไม่มีใครช่วยเหลือใครเลย เราจะช่วยกันเองณตรงเนี้ยที่คิดไว้นะ แล้วค่อยเราค่อยมาเจอกันใหม่ก็ได้ตอนที่เราเราก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมอะแต่ว่า เราอยากให้ของกันเฉพาะตรงฝั่งเนี้ย แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นเอง สุดท้ายเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่แค่ตรงเนี้ยของทุกอย่างอ่ะจะอยู่แค่ระหว่างพวกพวกเนี้ย เข้าใจไหมไปสิ่งที่จะสื่ออ่ะ
เข้าใจครับลุงเข้าใจครับ
อืม
แล้วถ้าไปทำงานไปฟาร์มด้วยกันอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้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 สิได้สิ ไม่ผิดอยู่แล้วดิ
นี่ครับ
แต่ก็คือห้ามช่วยเหลือกันใช่ไหมครับลุง
ไม่ผมว่าของ
ปกติกันปกติแต่อย่าให้ของกัน
เหมือนประชา
ใช่ของที่เรามีตอนเนี้ยพวกเราที่ยืนฝั่งเนี้ยของนับจากนี้เป็นต้นไปอ่ะที่ผ่านมาเราเราจะเอาของพวกนั้นมามาแบ่งมาอะไรไม่ได้
อืมถูกต้องเพราะไปมีของของไปที่มันเหลือเยอะอยู่นะอัดในตู้อะไรประมาณเนี้ยเขาจะไม่ไป หรือว่าแม้กระทั่งของบางเอยของยูเป็ดของเชอริฟเอยอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยตรงนี้คิดใหม่ได้นะ เยอะนะ พวกมึงมึง
ไงลุง ลำบากกว่านี้ก็เคยแล้วปะ
มึงไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อันลุงจะแคร์ทำไม
ชิวๆครับลุง
เดินเดินไปพร้อมกันครับ มันถึงยุคอุ้มเก็บหอยแล้วล่ะ
เฮียมาเชแดงฟาร์มมือวะฝั่งที
เชแดงสามอันน่ะฝั่งเนี้ย
มันถึงปล้นรถ เอ็น พี ซี แล้วป่ะล่ะ
ก็ก็เดี๋ยวก็ได้รู้ไงว่าถ้าสมมติ
เดี๋ยวขึ้นใหม่ได้ชิว
อืม
เฮ้ย
รู้รู้อยู่
แล้วก็ พี่เปาครับ ขอโทษทางพี่ด้วยนะครับพี่
ครับลุง
ขอโทษพี่ด้วยนะครับ
บอกที่พี่เปาไปอ่ะ
เรื่องเรื่องนั้นใช่ไหมครับ
ทุกอย่างพี่ทุกอย่างครับที่เกิดขึ้น
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
แล้วแล้วลุงขอโทษฝั่ง
ขอโทษทุกคนไปแล้วครับพี่ทุกอย่างเลยครับ ก็
ครับ
ปรุงตัวครับพี่
ได้ครับลุง ก็เริ่มใหม่ครับ ก็ขอโทษทางทางนู้นใช่ไหมทางดูไว้ทาง
ใช่ครับ
ทางอะไรไป
ทุกหมดเลยครับพี่ทั้งหมดเลยครับ
ขอโทษไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ได้ครับลุง
ไม่มีคำแก้ตัวใดๆครับพี่
ใช่
รับสภาพผลที่ตามมาทุกอย่างครับ แล้วก็บทเรียนสำคัญในชีวิตครับ
เอาเรื่องไอ้แก๊งเนี่ยเราหาทางแก้ไขกันต่อส่วนฝั่งนู้นน่ะก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะเว้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วของอ่ะบางทีก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเงินทุนตัวเองอย่ารู้สึกผิด
ใช่ถูกต้องไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นเลยไม่ต้องรู้สึกผิดเลยเพราะว่ามันคือเงินของพวกมึงอ่ะ
ใช่
เวทของมึงจริงเหรอเอาจริงเหรอ
คิดมาแล้วครับ
เนี่ยไอ้ไปเหรอ
เฮียเด็กบ้าน
ไปถึงเวลาของมึงแล้วน้อง
อ่ะไอสัตว์แป๊บนึงนะอยู่บ้านนึงก็คนนึงไอ้เหี้ย
ไปดิ
ไม่
ไป
เป็นไรรักกันอยู่ดี
ไปไปไปพี่พี่ตามน้อง
ไปไปไปดิไป
อย่าเลยไปไม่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 
พี่ตามน้อง
ไม่ถ้าไปไปเลยเชื่อไอ้เหี้ยหวัง เดินอีก
ก็ตามนั้นก็ของในตู้ก็ห้ามช่วยเหลือเลยสำหรับฝั่งนู้นนะ
ว่าแล้วว่าไปไปก็ต้องเป็นคนใจถึงเดี๋ยวไปดูน้อง
ไปไปดิไป
สู้ๆนะครับลุงจากมาเชแดง
ก็หลังจากนี้เราจะเจองานยากทุกอย่างเลยนะ
เถอะกดใหม่ไปไปพี่ไปไงเนี่ยพี่พี่ชาลิฟพี่บังก็รออยู่พี่ยูเป็กก็รอเองอยู่
ใช่
เรียกกี้ด้วย
มึงเรียกคนมาไอ้นี่ดิช่วยไอ้ชุบไอ้ไอ้ให้น้ำเกลือไอ้แจ็คดิ
เป็นกดยังเคสหมอ
ไปพี่ไม่ผิดหวังจริงในตัวมึงน้องชายก้าวเท้าออกไปเลย
ไอ้บอลมึงก็ไปดิไอ้เหี้ย
ไปยังไงอ่ะพี่ผมดีมาบ่อยแล้ว
พี่อยู่เลขอะไรพี่เอารถเอารถ
รีบไปเยอะแล้วรีบไปเยอะแล้ว
เลขหนึ่งเจ็ดหกสี่
หลังจากนี้เราจะทำอะไรไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าต้องรอหลอกออนไลน์ก่อนเข้าใจไหมก็คือ
เข้าใจครับปกติไอ้นี่อยู่แล้ว
ที่กูคิดไว้อาจจะยุบแก๊งไปก่อนอะแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นแก๊งใหม่
แล้วงี้สูตรดำสูตรขาวก็เป็นของกูดิ
พูดเดี๋ยวมึงพูดเดี๋ยวมึงพูด
ใช่เป็นของมึงอยู่แล้วบอลมีใครเห็นด้วยไหมมีใครเสนออะไรไหมเต๋
จริงๆก็ได้นะเว้ยบอลได้ได้อยู่แล้ว
งั้นผมก็ใส่สูตรขาวได้ดิ
เซิร์ฟมีอะไรพูดปะคิดว่าแบบไหนดี
กูจะเอาพวกอะไรไปสู้อ่ะ
แบบนี้แหละดีสุดแล้วลุง
ยุบแก๊ง
ไม่ได้มีแก๊งแล้วอ่ะถ้าลุงพูด
จริงครับ
ใช่ไหม
เจี๊ยบดีอย่างเงี้ย
อย่างนี้รถไปที่ผมหามาผมก็เละเดี๋ยวครับลุง
ก็ส่งไอ้ตัวมันก่อนอะตอนเนี้ย
อ้าวไอ้หวังมึงโดนเทดิหวัง
ใคร
มึงเตรียมเลยเนี่ยไอ้หวังออกหน้าบ้านมึงเตรียมเลย
มองว่าจะยุบไม่ยุบ
สัตว์ได้เวลาไว้ไว้เสยเรือกระเช้าละ
เออใช่
สุดท้ายเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะเราก็อยู่กันเป็นแบบนี้ก่อนก็ได้ก็เรียกครอบครัวก็ได้
อืมครอบครัวแก๊งอ่า
บ้านใหญ่ครับ
อยู่แก๊งไว้เลยครับ เดี๋ยวคนในแก๊งทำงานดำลำบาก
เออก็จริงก็จริงก็จริงเราจะทำงานดำไม่ได้เลย
ไอไอบอลบอกว่าอย่างงี้ก็ถอนถอนงอกลุงได้อะดิ
มันไม่ใช่ครับลุงผมไม่ได้พูดนะ
แล้วไม่
อันนี้เขาพูดได้หวังครับ
ก็ดูด้วยว่าหลังจากนี้มีใครอะไรกับเราไงจะได้รู้กันไปเลย
ก็หลังตรงนี้ก็ให้แอดมินตรวจสอบนะครับแล้วก็ทุกอย่างเลยชี้แจงกับทุกคนด้วย โอเคไหม
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
ได้ครับ
แม่ขอขอขอถามนะครับพี่
หืม
เอ่อคือฝั่งเนี้ยอ่ะผมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่ผมอยากให้แอดมินตรวจสอบด้วยก่อนรีได้ไหม
ใช่ผมอยากแสดงความบริสุทธิ์ครับ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ว่าเต็มใจทำ
ตรวจสอบแบบแบบฝั่งนู้นอะ
ไม่ได้ ประเด็น
แต่ว่ารีได้ครับ
อ่าโอเค
ว่ารีเลยมันรู้สึกแบบ คนเขาจะมองแปลก
ๆอ่าอ่าอ่าเห็นด้วย
ก็เหมือนกันทั้งหมดอะก็คือต้องทำเหมือนกันทั้งหมดอะก็ต้องตรวจสอบทุกคนอะ
อืม
แล้วก็ก่อนรีแค่นั้นเองจบ
ใช่
เพื่อความสบายใจ
ไปเราไปหาแอดมินกันถ้าอย่างนั้น
ครับไปครับ
ไป
โมโก